สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ สล็อตเผยเหตุจำใจ rotation เพราะ 4 แข้งหลักไร้ pre-season เต็มรูปแบบ อาเน่ สล็อตยอมรับว่าแม้จะไม่อยากเปลี่ยนทีมมากนัก แต่เขาจำเป็นต้อง rotation เพราะผู้เล่นสำคัญหลายรายไม่มีช่วง pre-season แบบเต็มรูปแบบ ส่งผลกระทบชัดเจนต่อการจัดทีมของลิเวอร์พูลในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับ สล็อตมีค่าเฉลี่ยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวจริงต่อเกมสูงถึง 3.8 ตำแหน่งต่อเกม นับตั้งแต่เปิดฤดูกาล แม้จะเริ่มต้นด้วยผลงานสุดหรูชนะรวดติดต่อกัน แต่2ความพ่ายแพ้ล่าสุดก็ทำให้แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามกับความลงตัวของทีมชุดใหม่นี้ กุนซือชาวดัตช์เผยว่าตลอดทั้งซีซั่นเขาสามารถส่ง 11 ตัวจริงชุดเดิมลงสนามซ้ำกันได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น และสาเหตุหลักมาจากการที่นักเตะบางรายพลาดการฝึกซ้อมช่วง pre-season ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่ามีนักเตะของเราบางคนที่ไม่ได้ร่วม pre-season เต็มรูปแบบ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถส่งพวกเขาลงเล่นทุกนัดได้ สล็อตกล่าวกับผู้สื่อข่าว แน่นอนว่าคุณจะฝืนส่งพวกเขาลงได้ก็จริง แต่ความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บจะเพิ่มสูงขึ้นมาก เพราะตอนนี้มาตรฐานของฟุตบอลสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ผมไม่ใช่คนที่อยาก rotation โดยไม่มีเหตุผลนะครับ แต่บางครั้งเราจำเป็น เพราะนักเตะยังไม่พร้อมลงเล่นเต็ม 90 นาทีตลอด 3 นัดใน 7 หรือ 8 วัน เขายังพูดถึงขนาดทีมที่ค่อนข้างกระชับด้วยว่า ผมชอบทีมชุดนี้มากนะครับ แต่เรามีนักเตะประมาณ 22 คนเท่านั้น ไม่ใช่ 25 หรือ 26 คน และถ้ามีนักเตะเจ็บ 3-4 คน เราเหลือแค่ 15-16 คน และในนั้นมีทั้งรีโอและเทรที่ต้องเล่นเต็มๆตลอด ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว นี่คือแนวทางที่เราตัดสินใจร่วมกันนะครับ ผมเชื่อมั่นในแนวทางนี้ เพราะถ้าคุณมีถึง 25 คนจริง ๆ มันยากมากที่จะจัดการทีมให้ทุกคน happy ได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านักเตะอย่างฮูโก้ อเล็กซ์ คอนเนอร์ และแม็กอลิสเตอร์ ไม่ได้มี pre-season เต็มรูปแบบตามที่ควรจะเป็น ก็เลยทำให้ผมไม่สามารถใช้งานพวกเขาได้เต็มที่ทุกนัด ทั้งนี้คอนเนอร์ แบรดลีย์และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มีอาการบาดเจ็บขณะทีมเก็บตัวช่วง pre-season ส่วนอเล็กซานเดอร์ อีซักก็เพิ่งย้ายมาช้าและต้องใช้เวลาเรียกความฟิต นักเตะทั้ง 4 คนที่สล็อตพูดถึงนั้นยังไม่เคยลงเล่นครบ 90 นาทีในฤดูกาลนี้เลย ซึ่งย่อมส่งผลต่อความต่อเนื่องและความลงตัวของทีมอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในสถานการณ์ปัจจุบัน สล็อตยังต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของอลิสซงเบเกอร์และฮูโกเอกิดิเก้ที่เจ็บจากเกมล่าสุด โดยเฉพาะอลิสซงที่ถูกยืนยันแล้วว่าจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมเยือนเชลซีสุดสัปดาห์นี้ นับเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของสล็อตที่ยังต้องประคองทีมให้ผ่านช่วงต้นฤดูกาลอันแสนหนักหน่วงนี้ไปให้ได้ครับ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ขึ้นแท่นจอมปั้นเกมเบอร์1ของอังกฤษแซงทุกคนแม้ยังไม่ฟอร์มพีคหลายคนอาจยังตั้งคำถามกับผลงานของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นให้กับลิเวอร์พูลแต่ตัวเลขไม่เคยโกหก และตัวเลขล่าสุดจากออฟต้าก็ยืนยันแล้วว่า ดาวเตะชาวเยอรมันวัย 22 ปีคนนี้กำลังเขียนเรื่องราวใหม่ในพรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าทึ่งนะครับ จากสถิติโอกาสที่สร้างได้รวมทุกรายการ เวียร์ตซ์ขึ้นไปอยู่ในอันดับหนึ่งร่วมกับแจ็คกรีลิชที่จำนวน 21 ครั้ง มากกว่าทั้งไบรอัน เอมเบโมที่ 18 ครั้ง และบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ 17 ครั้ง ซึ่งตัวเลขนี้ไม่ได้สะท้อนแค่ฟอร์ม แต่ยังสะท้อนอิทธิพลที่เขามอบให้กับทีม ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลได้อะไรจากเวียร์ตซ์แม้เพิ่งย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่เวียร์ตซ์กลับสามารถปรับตัวกับระบบของอาเน่สล็อตได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเกมรุกที่อาศัยการต่อบอลในพื้นที่แคบ การเล่นชิ่งในกรอบเขตโทษ และการเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเข้าทำซึ่งเป็นจุดแข็งของเขามาตั้งแต่เล่นในบุนเดสลีกาแม้หลายเสียงจะวิจารณ์ว่าเขายังไม่มีผลงานเด่นชัดในเรื่องการยิงหรือแอสซิสต์แต่หากดูเกมลิเวอร์พูลอย่างละเอียด จะพบว่าหลายจังหวะที่ทีมปั้นเกมขึ้นมาได้นั้น มีเวียร์ตซ์เป็นจุดตั้งต้นอยู่เสมอนะครับ เขาไม่ใช่แค่คนครอสบอลแต่เป็นตัวจุดประกายให้การบุกมีมิติ และแม้เกมจะจบแบบยิงไม่ได้ แต่การที่เขาสามารถสร้างโอกาสได้ต่อเนื่อง คือสิ่งที่ทีมระดับสูงให้ความสำคัญยิ่งกว่าจำนวนนาทีทอง แล้วเวียร์ตซ์จะไปได้ไกลแค่ไหน ตารางโอกาสที่สร้างได้อาจไม่ได้แจกถ้วยแชมป์แต่มันคือเครื่องมือชั้นเยี่ยมในการคาดการณ์ว่าใครจะเป็นคนที่แบกเกมรุกของทีมในระยะยาว และเวียร์ตซ์ก็ถูกซื้อมาด้วยเหตุผลนั้น เพื่อเพิ่มคุณภาพในพื้นที่สุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในเกมที่อึดอัดหรือเจอแนวรับลึก ถ้าเขาสามารถรักษาความสม่ำเสมอในการสร้างโอกาส และการประสานงานกับแนวรุกคนอื่นๆ เข้ารูปเข้ารอยเมื่อไหร่ เราอาจได้เห็นตัวเลขแอสซิสต์หรือประตูไหลมาเทมาในไม่ช้า อย่าลืมนะครับว่าฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่ม แต่การที่เวียร์ตซ์นำอยู่บนตารางสร้างโอกาสตั้งแต่ยังไม่เต็มฟอร์มนั้น แปลว่าเรายังไม่ได้เห็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาด้วยซ้ำนะครับ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าตัวแทนซาร่าพร้อมทุ่ม 100 ล้านยูโร ล่าดาวดังบาเยิร์น สื่อดังเยอรมันสปอร์ตบิลรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมเดินเกมใหญ่ในตลาดซื้อขายอีกครั้ง ด้วยการมองหาตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาร่าล่วงหน้า และพร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวจี๊ดจากบาเยิร์นมิวนิกที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในบุนเดสลีกานะครับตามรายงานจากสปอร์ตบิลฉบับล่าสุดที่พาดภาพโอลิเซ่ขึ้นปกแบบเต็มหน้า ระบุว่าลิเวอร์พูล เชลซี และแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างให้ความสนใจในตัวแข้งวัย 23 ปีรายนี้ แต่เป็นฝั่งของอาร์เน่ สล็อตที่แสดงความจริงจังที่สุด โดยสื่อดังกล่าวย้ำว่าลิเวอร์พูลยินดีอย่างยิ่งที่จะจ่ายถึง 100 ล้านยูโร เพื่อดึงโอลิเซ่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งเจ้าตัวเพิ่งย้ายจากคริสตัลพาเลสไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวราว 60 ล้านยูโรเท่านั้น ผลงานของโอลิเซ่ในฤดูกาลนี้ก็จัดจ้านสมราคา ยิงไปแล้ว 5 ประตูและทำอีก 6 แอสซิสต์จนกลายเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของทัพเสือใต้แบบเต็มตัว บาเยิร์นมิวนิกเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันชัดว่าเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้โอลิเซ่ทันที พร้อมกล่าวชื่นชมว่า เขาจะเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญต่ออนาคตของทีมเรา โอลิเซ่ฝากผลงานอันยอดเยี่ยมไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรก เป็นนักเตะที่แฟนบอลอยากซื้อตั๋วมาชมฝีเท้าในสนาม เอเบลยังระบุด้วยว่าโอลิเซ่ยังเหลือสัญญาอีกกว่า 3 ปีครึ่ง และทางสโมสรก็อยากรั้งตัวเขาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้านสปอร์ตบิลมองว่าโอลิเซ่คือผลงานที่น่าประทับใจที่สุดของเอเบลในตลาดซื้อขาย นับตั้งแต่เข้ามารับงานกับบาเยิร์นและอาจเป็นหนึ่งในเครื่องมือโปรโมทความสำเร็จของฝ่ายบริหารไปในตัวด้วย อย่างไรก็ตามในแง่ของลิเวอร์พูลข่าวนี้น่าจับตาเป็นพิเศษ เพราะการจะหาตัวแทนของโมซาลาห์ถือเป็นภารกิจใหญ่ และโอลิเซ่ก็มีคุณสมบัติครบถ้วนในตำแหน่งปีกขวาที่ยิงประตูได้เฉียบขาด มีเซนส์เกมรุกสูง และอายุยังน้อยพอจะพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ เกือบไปปืนกับหงส์ยูเลียน ดรักซ์เลอร์เผยเคยมีโอกาสย้ายซบอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล ยูเลียน ดรักซ์เลอร์เพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในกาตาร์ออกมาเปิดเผยแบบตรงไปตรงมาว่าเขาเคยเกือบได้ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในช่วงพีคของอาชีพค้าแข้งและยอมรับว่ายังอดสงสัยไม่ได้ว่าเส้นทางของตัวเองจะเป็นอย่างไรหากเลือกต่างออกไปนะครับดรักซ์เลอร์ในวัย 32 ปี ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารสปอร์ตบิลฉบับล่าสุด โดยเขาได้ย้อนพูดถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตค้าแข้งของตัวเอง และเปิดเผยถึงโอกาสที่เคยมีในการร่วมงานกับ 2 ยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนตอนที่ผมยังเด็กและอยู่กับชาลเก้ ผมตัดสินใจต่อสัญญากับทีมในตอนนั้น ทั้งที่จริงๆแล้วผมสามารถย้ายไปอาร์เซนอลได้ ดรักซ์เลอร์กล่าว พูดตรงๆเลยนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าชีวิตผมจะเป็นยังไง ถ้าได้เรียนรู้จากอาร์แซน เวนเกอร์ตั้งแต่เนิ่นๆแบบนั้นไม่เพียงแต่อาร์เซนอลเท่านั้น แข้งทีมชาติเยอรมันยังเผยด้วยว่าเคยมีโอกาสย้ายไปร่วมงานกับเจอเก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลในช่วงก่อนจะตัดสินใจเลือกปารีสแซงต์แชร์กแมง ผมก็เคยสงสัยเหมือนกันนะครับว่าถ้าตอนนั้นผมไม่เลือกไปปารีสแต่เลือกย้ายไปลิเวอร์พูลของคล็อปแทนทุกอย่างจะออกมาแบบไหน ผมมีโอกาสนั้นเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นผมก็มีความสุขและรู้สึกสงบใจกับการตัดสินใจของตัวเอง ย้อนกลับไปในช่วงต้นยุค 2010 ดรักซ์เลอร์ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดของวงการฟุตบอลเยอรมัน โดยเฉพาะสมัยที่เล่นให้ชาลเก้ ซึ่งตอนนั้นมีข่าวหนาหูว่าอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของเวนเกอร์ต้องการดึงตัวไปร่วมงาน ขณะที่ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับเจ้าตัว ก่อนที่ดรักซ์เลอร์จะเลือกย้ายไปปารีสในปี 2017 แต่ท้ายที่สุดก็ไม่เคยได้ลงเอยกับทีมดังจากอังกฤษแม้แต่ครั้งเดียว แม้จะไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นระดับโลกอย่างที่เคยถูกคาดหวัง แต่ดรักซ์เลอร์ก็ผ่านประสบการณ์กับสโมสรใหญ่ๆ มาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาลเก้ วอฟส์บวก เปแอสเช เบนฟิก้า และล่าสุดอัลอาลีนะครับ คาราเกอร์เสียงดังเกินเรื่อง ไซมอนจอร์แดนสวนกลับ หลังตำนานหงส์วิจารณ์ทีมหนัก แม้ลิเวอร์พูลจะพ่ายเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน หลังบุกไปโดนกาลาตาซารายเฉือน 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ไซมอนจอร์แดนยังออกโรงปกป้องทีมหงแดง พร้อมตอกกลับความเห็นของเจมี่คาราเกอร์ที่มองว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ใช่ทีมระดับท็อป ประตูชัยจากจุดโทษของวิกเตอร์โอซิเมนกลายเป็นฝันร้ายสำหรับอาเน่สล็อตและลูกทีม หลังจากเพิ่งแพ้คริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ตามมาเกี่ยวกับฟอร์มตกของทีม โดยเฉพาะผู้เล่นชุดใหม่ที่ยังไม่โชว์ผลงานสมราคานะครับ ลิเวอร์พูลจะปิดท้ายโปรแกรมเยือน 3 นัดติดด้วยการบุกสแตมฟอร์ดบริดจ์พบเชลซีในวันเสาร์นี้ ท่ามกลางความกดดันที่เริ่มก่อตัวขึ้นในยุคของกุนซือชาวดัช ที่ก่อนหน้านี้ออกสตาร์ทซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จอร์แดนกลับมองว่าความกังวลที่เกิดขึ้นนั้นเกินจริง และพร้อมโต้กลับคาราเกอร์แบบตรงไปตรงมา โอ้โห แพ้แค่ 2 นัด แต่ยังอยู่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ จอร์แดนกล่าวแบบประชดประชัน ซีซั่นก่อนยังแพ้ฟอเรสต์คาบ้านใน 3-4 เกมแรกเลย ความแตกต่างตอนนี้แค่ทีมดูไม่มั่นใจเท่านั้นเอง ผมยังจำได้เลยว่าเกมเปิดฤดูกาลกับอิปสวิชพวกเขาก็ไม่ได้เล่นดีเท่าไหร่ ต้องดูบริบทให้ชัด พวกเขายังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก พาเลสที่พวกเขาแพ้มาก็ไม่แพ้ใครมา 18 เกมแล้ว รวมถึงเจอทีมใหญ่ๆด้วย ไม่มีอะไรน่าอายเลยครับ พวกเขาใช้เงินไป 400 ล้านปอนด์ใน 3 ตลาดหลังสุด ต้องเปลี่ยนตัวนักเตะจากสถานการณ์บางอย่างที่ไม่คาดฝัน นี่มันแค่จังหวะสะดุดชั่วคราว ทุกอย่างจะกลับเข้าที่เข้าทางเอง ก่อนหน้านี้คาราเกอร์เคยแสดงความเห็นผ่าน CBS Sport ว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้ดูไม่เหมือนทีมระดับท็อป พร้อมเรียกร้องให้สล็อตถอดฟลอเรียนเวียตส์ออกจากทีมเพื่อเรียกความมั่นคงกลับมา แต่จอร์แดนยังไม่เห็นด้วยและเหน็บแนมความเห็นของคาราเกอร์ว่าอาจเป็นเพียงการเรียกกระแสจากหน้าจอทีวีเท่านั้น ผมมั่นใจว่าสล็อตคงนั่งจดโน้ตทุกคำที่เจมี่พูดแน่ๆ จอร์แดนเหน็บ ผมชอบเจมี่นะครับ เขาพูดดีหลายเรื่อง แต่คราวนี้เหมือนพยายามสร้างเสียงดังเกินความเป็นจริง คุณอยู่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแม้จะเล่นไม่ดีแต่ยังชนะได้เรื่อยๆ นั่นแปลว่าไม่ใช่ทีมที่มีปัญหาหนักอะไร ผมยังดีใจด้วยซ้ำที่อีซักยังไม่เข้าที่ เพราะอยากให้เขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากบ้าง ฟังดูใจร้ายหน่อยนะครับ แต่เอาจริงๆแล้ว ผมไม่เห็นว่ามีอะไรให้น่ากังวลเลย อย่างไรก็ตามคาราเกอร์ยังยืนยันความเห็นว่าช่องว่างในเกมของลิเวอร์พูลตอนนี้มันชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องการควบคุมเกม ผมไม่รู้สึกว่ากำลังดูทีมระดับท็อปอยู่เลย เขาเน้นย้ำลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่เล่นฟุตบอลนะครับ พวกเขาเล่นเหมือนบาสเกตบอล ผมบอกกับสล็อตเรื่องนี้ตั้งแต่เกมแรกที่เจอบอร์นมัธแล้ว ทีมชุดนี้เพิ่มนักเตะพรสวรรค์เข้ามาหลายคน แต่กลับเสียความแข็งแกร่งในเกมรับไปแทนที่ สล็อตเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้เมื่อฤดูกาลก่อนอย่างราบรื่น แต่ปีนี้เขาจะต้องพิสูจน์ฝีมือจริงๆ กับปัญหาที่ต้องรีบแก้ไข โดยเฉพาะกรณีของเวียตส์เขาไม่พร้อมตอนนี้ต้องถอยออกมาก่อน ปล่อยให้ทีมกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อน แล้วค่อยสร้างความมั่นใจและความมั่นคงใหม่ ตอนนี้มันดูยุ่งเหยิงไปหมดเลยครับ คาราเกอร์ทิ้งท้าย แน่นอนนะครับว่าในฐานะจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกความคาดหวังต่อทีมสูงเป็นธรรมดา แต่ระหว่างเสียงวิจารณ์ที่ดังขึ้นกับความเป็นจริงที่ยังมีคะแนนนำอยู่ การตัดสินใจต่อจากนี้ของอาร์เน่สล็อตจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของซีซั่นนี้ทันที เขาคือแรงบันดาลใจของผม ดาวรุ่งหงแดงยกย่องกาเฟนแบกต้นแบบในเส้นทางมิดฟิลด์ตัวรับเจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่กำลังค้าแข้งแบบยืมตัวกับอาแจ็กซ์เผยแบบไม่มีกักว่าเขาศึกษาการเล่นของไรอันกาเฟนแบกอย่างใกล้ชิดมาตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา พร้อมยกให้รุ่นพี่รายนี้เป็นแรงบันดาลใจในเส้นทางของตัวเองนะครับแมคคอนเนลวัย 21 ปีย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาอยู่กับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2019 ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมเยาวชน และได้รับโอกาสลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง 13 นัด ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาถูกปล่อยตัวไปเก็บประสบการณ์กับอาแจ็กซ์ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางการเติบโตของเจ้าตัว และระหว่างสัมภาษณ์ดาวรุ่งเลือดผู้ดีได้พูดถึงแบบชัดเจนว่าใครคือไอดอลในตำแหน่งกองกลางหมายเลข 6 ตอนก่อนหน้านี้ผมเล่นเกมรุกมากกว่า เลยมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากมิดฟิลด์ตัวรับทั่วไปนะครับหนึ่งในจุดเด่นของผมคือการพาบอลทะลุแนวรับขึ้นไปเอง ซึ่งกาเฟนแบกนี่แหละคือคนที่ทำได้ดีที่สุด เขาเหลือเชื่อจริงๆ ผมได้ฝึกซ้อมและลงเล่นภายใต้การคุมทีมของทั้งเจอเก้นคล็อปและอาเน่สล็อตซึ่งช่วยให้ผมพัฒนาด้านเกมรับขึ้นมาเยอะเลยครับ ปีที่แล้วผมตั้งใจดูกาเฟนแบกอย่างละเอียด เพราะเขาคือมิดฟิลด์เบอร์ 6 ที่ผมอยากจะเป็น เขาโดดเด่นมากเวลาเลี้ยงทะลุลายกองกลาง ซึ่งก็เป็นจุดแข็งของผมเช่นกัน เขาเองก็เริ่มจากการเป็นเบอร์ 8 ก่อนจะเปลี่ยนมาเล่นเบอร์ 6 เหมือนกับผม ในแง่นั้นเขาจึงเป็นแรงบันดาลใจของผมเลยครับ การได้ลงเล่นเคียงข้างเขา เห็นเขาทำเกม รับบอล กล้าเล่น และพัฒนาเกมรับขึ้นมาได้ขนาดนี้ มันเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้ได้มากจริง ๆ ปัจจุบันแมคคอนเนลอยู่ในสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลถึงปี 2029 และมีกำหนดกลับมายังแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยบอร์ดบริหารมองว่าเขาคือหนึ่งในเพชรเม็ดงามแห่งยุคที่มีศักยภาพเติบโตเป็นตัวหลักในอนาคต หากเจ้าตัวยังพัฒนาได้ต่อเนื่องในแดนดัชตามที่วางแผนไว้ การก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนระยะยาวในแดนกลางของลิเวอร์พูลก็อาจไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันนะครับ บอลแทบไม่ได้กลิ้ง เกมหงส์บุกพ่ายกาลาตาสราย สถิติเผย บอลอยู่ในการเล่นแค่ 50.5%เท่านั้น การพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลต่อกาลาตาสราย ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อิสตันบูลกลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลหงส์แดงต้องส่ายหัว เพราะนอกจากฟอร์มที่น่าผิดหวังแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องการถ่วงเวลาจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างชัดเจน จนส่งผลต่อจังหวะเกมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตามข้อมูลจากออฟตาระบุว่าเกมนี้ลูกบอลอยู่ในการเล่นจริงๆ แค่ 50.5%ของเวลาทั้งหมดเท่านั้น โดยจากเวลาแข่งขันรวมทดเวลาแล้วทั้งหมด 103 นาที 3 วินาที บอลกลับอยู่ในการเล่นแค่ 52 นาที 7 วินาที หรือพูดง่ายๆ คือมีเวลาที่เล่นฟุตบอลจริงๆ แค่ครึ่งเดียวของเกม สาเหตุหลักมาจากการที่เกมถูกหยุดถึง 93 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการฟาวล์ล้ำหน้า ลูกตั้งเตะ การเปลี่ยนตัว อาการบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งจังหวะถ่วงเวลาทั้งหลาย โดยเฉพาะฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาสรายที่กินเวลาไปถึง 29 นาที 8 วินาที ซึ่งรวมถึงช่วงที่ใช้หลอกล่อหรือยื้อเกมต่างๆ ที่ถูกจัดอยู่ในหมวดอื่นๆ อีก 9 นาที 35 วินาที ในฝั่งลิเวอร์พูลเองก็มีสถิติการหยุดเกมอยู่ที่ 21 นาที 3 วินาที ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการฟาวล์และการดูแลอาการบาดเจ็บของผู้เล่นเอง ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือช่วงเวลาที่บอลถูกเล่นอย่างต่อเนื่องยาวที่สุดในเกม มีแค่ 2 นาที 49 วินาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าทั้งเกมแทบไม่สามารถสร้างจังหวะต่อเนื่องได้เลยนะครับ แม้จะมีการทดเวลาบาดเจ็บรวมทั้ง 2 ครึ่งเป็น 11 นาที แต่ในความเป็นจริงกลับได้เล่นแค่ 7 นาที 16 วินาทีเท่านั้น หลังจบเกม อาเน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้เช่นกัน โดยระบุว่าครึ่งหลังมันยากมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เราจะสร้างโอกาสได้ หนึ่งเลยคือพวกเขาสู้ด้วยทุกอย่างที่มี ต้องยกเครดิตให้ และ 2 คือ เพราะเกมมันแทบไม่ไหลเลย ที่บอกว่าเกมไม่ไหล เพราะลูกบอลแทบไม่ได้อยู่ในการเล่นเลยครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลเจอกับเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การเล่นจริงต่ำผิดปกติ เพราะในเกมที่พวกเขาบุกเยือนนิวคาสเซิลเมื่อเดือนสิงหาคม ก็มีสถิติว่าบอลอยู่ในการเล่นเพียง 40.8%ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาสำหรับแฟนบอลแล้วนี่คงไม่ใช่แค่การพ่ายแพ้ธรรมดา แต่เป็นเกมที่น่าหงุดหงิด และน่าคิดว่าลิเวอร์พูลจะรับมือกับทีมที่ใช้แท็กติกดึงเกมถ่วงเวลาแบบนี้ได้อย่างไรต่อไปนะครับ ลิเวอร์พูลลุ้นชดเชยมหาศาลหากแมนซิตี้ผิดจริง ค่าดำเนินคดีรวมพุ่งทะลุ 100 ล้านปอนด์สถานการณ์คดี 115 ข้อหาของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับพรีเมียร์ลีกกำลังกลายเป็นมหากาพย์ทางกฎหมาย ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าฟุตบอลอังกฤษในอนาคต และหนึ่งในสโมสรที่จับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็คือลิเวอร์พูลซึ่งกำลังเล็งเห็นโอกาสในการรับค่าชดเชยหากผลตัดสินออกมาเป็นไปในทางที่ต้องการ ปัจจุบันคดีดังกล่าวได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาโดยคณะกรรมการอิสระที่ศูนย์ระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศในลอนดอน IDRC ซึ่งทั้งแมนซิตี้และพรีเมียร์ลีกยังมีสิทธิ์อุทธรณ์คำตัดสินในภายหลัง ในหมู่สโมสรที่มีบทบาทอย่างเข้มข้นในกระบวนการกดดันทางกฎหมายครั้งนี้ ได้แก่ลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด และอาร์เซนอล ซึ่งถูกมองจากฝั่งแมนซิตี้ว่าเป็นกลุ่มทุนเก่าที่ต่อต้านกลุ่มทุนใหม่อย่างพวกเขาลิเวอร์พูลเองเคยยื่นหลักฐานสนับสนุนข้อกล่าวหาในกรณีเกี่ยวกับกฎ APT Associated Party Transaction ของพรีเมียร์ลีกแม้จะเป็นคดีคนละส่วน แต่รากเหง้าของความขัดแย้งก็มาจากจุดเดียวกัน ค่าดำเนินคดีรวมพุ่งเกิน 100 ล้านปอนด์ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟค่าดำเนินการทางกฎหมายของทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งเป็นช่วงที่ซิตี้ถูกตั้งข้อหาทะลุ 100 ล้านปอนด์ไปแล้ว แม้จะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับแมนซิตี้ทั้งหมด ยังรวมถึงคดี PSR ของเอเวอร์ตัน ฟอเรสต์ และเลสเตอร์ แต่คดี 115 ข้อหาของซิตี้ถือว่ากินงบมากที่สุด และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายเหล่านี้ถูกแบ่งจ่ายโดยทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างเท่าเทียมสำหรับลิเวอร์พูลซึ่งบริหารภายใต้โมเดลที่เน้นพึ่งพาตนเองของเจ้าของทีมอย่าง FSG ค่าใช้จ่ายส่วนนี้อาจดูไม่ค่อยเหมาะนักในเชิงธุรกิจ แต่คีแรนแม็กควายผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลและเจ้าของพอดแคสต์ Price of Football ให้ความเห็นกับ TBR Football ว่า FSG ยอมรับต้นทุนนี้ได้หากมีโอกาสได้รับค่าชดเชยกลับมาในภายหลังสำหรับลิเวอร์พูลค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็เหมือนต้นทุนของการทำธุรกิจ พวกเขามองว่าตัวเองเป็นหนึ่งในสโมสรที่เสียเปรียบมากที่สุด หากแมนซิตี้ถูกตัดสินว่าผิดจริงนะครับเขายังชี้ว่ากรณีของเอเวอร์ตันที่ยอมจ่ายชดเชยให้ลีดส์ยูไนเต็ดหลังละเมิดกฎ PSR และส่งผลให้ลีดส์เสียรายได้จากอันดับในลีก อาจกลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญ ที่สโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลสามารถนำมาใช้ต่อยอดหากซิตี้ถูกตัดสินว่าผิดจริง ถ้าต้องเสีย 5 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับโอกาสได้ชดเชยมากกว่านั้น มันก็คือการลงทุนแบบประกันความเสี่ยงนั่นเองนะครับอาจเจ็บในระยะสั้น แต่ถ้าได้คืนในระยะยาวก็คุ้ม ปัญหาคือตอนนี้ต้นทุนต่างๆ มันสูงเกินควบคุม ทั้งคดีความ ค่าสาธารณูปโภค และค่าใช้จ่ายการบริหารระดับสโมสรก็เพิ่มขึ้นหมดเลยครับ แมนซิตี้ยังมั่นใจเต็มเปี่ยม แม้กระแสภายนอกจะกดดันหนักแค่ไหน แต่เสียงจากฝั่งแมนเชสเตอร์ที่แม็กควายได้ยินมายังคงเต็มไปด้วยความมั่นใจในผลลัพธ์ว่าพวกเขาจะสามารถเอาตัวรอดจากข้อกล่าวหาทั้งหมดได้นะครับ ช็อกแฟนหงส์โจวานนี่ เลโอนี่สอบพักยาวถึงปี 2027 หลังเจ็บหนักที่เข่าลิเวอร์พูลอาจต้องเผชิญกับข่าวร้ายที่สุดในรอบปี หลังมีรายงานจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาการบาดเจ็บว่าโจวานนี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งค่าตัว 26 ล้านปอนด์ที่เพิ่งย้ายมาจากปาม่าอาจต้องพักรักษาตัวนานถึงปี 2027 เลยทีเดียว จากอาการเจ็บ ACL อย่างรุนแรงเลโอนี่วัย 18 ปี ได้รับบาดเจ็บในเกมที่หงส์แดงเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 และเบื้องต้นคาดว่าจะต้องพักยาวจนจบฤดูกาลนี้ แต่ล่าสุดเบนดินเนอรี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบาดเจ็บชื่อดัง ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ Anfield Index โดยระบุว่ากรณีของเลโอนี่อาจใช้เวลาฟื้นฟูนานกว่าที่คาดไว้มากอาการ ACL เคยถูกมองว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่จบอาชีพนักเตะ แต่ด้วยเทคโนโลยีและกระบวนการฟื้นตัวที่พัฒนาขึ้น ทุกวันนี้ความเสี่ยงเหล่านั้นลดลงมากนะครับ ดินเนอรี่กล่าว อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีอะไรการันตีว่านักเตะจะกลับมาอยู่ในฟอร์มเดิมก่อนเจ็บได้เสมอไป โดยเฉพาะถ้ามีอาการแทรกซ้อนอื่นๆ ร่วมด้วย สิ่งที่น่ากังวลคือเลโอนี่เพิ่งอายุแค่ 18 ปี และลิเวอร์พูลเองก็มีหน้าที่ในการดูแลพัฒนาการของนักเตะระยะยาว ดินเนอรี่เสริมว่า ผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเขากลับมาลงสนามก่อนช่วงปลายปี 2026 หรือต้นปี 2027 เลยนะครับ กระทบแผนระยะยาว เร่งหาตัวแทนด่วน อาการบาดเจ็บครั้งนี้ไม่เพียงส่งผลต่อเส้นทางการพัฒนาอาชีพของเลโอนี่ แต่ยังส่งผลต่อแผนระยะสั้นของอาเน่สล็อตที่ตอนนี้เหลือเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเพียง 3 ราย ได้แก่ฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ และโจโกเมส ซึ่ง 2 รายหลังยังมีประวัติ
บาดเจ็บเรื้อรังด้วยกันทั้งคู่
ขณะเดียวกัน อลิสซงเบเกอร์และฮูโกเอกิติเก้ก็มีอาการเจ็บตามมาติดๆในเกมพ่ายกาลาตาซารายทำให้บรรยากาศภายในทีมเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้ลิเวอร์พูลจึงมีแนวโน้มสูงที่จะหวนกลับไปล่าตัวมาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลสอีกครั้งในตลาดหน้าหนาว หลังดีล 35 ล้านปอนด์ในวันปิดตลาดช่วงซัมเมอร์ล่มไปในนาทีสุดท้าย ดิเนรี่ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าถ้าลิเวอร์พูลสามารถคว้าคนอย่างเกฮีมาได้ในเดือนมกราคม ก็จะช่วยลดความกดดันของสล็อตและเปิดโอกาสให้เลโอนี่ได้ฟื้นตัวเต็มที่แบบไม่เร่งเร้า อนาคตยังเปิดกว้าง แม้จะต้องพักนาน 18-24 เดือน แต่หากเลโอนี่กลับมาได้ในปี 2027 เขาก็จะยังอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น และยังมีศักยภาพที่จะกลายเป็นกองหลังระดับโลกในอนาคต เลโอนี่ถูกจับตามองจากทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ และการพลาดโอกาสก้าวไปอีกขั้นในปีนี้ ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามเส้นทางของเขากับลิเวอร์พูลยังไม่จบเพียงแค่เริ่มต้นด้วยบททดสอบที่หนักที่สุดเท่านั้นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 2 ตุลาคมในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ